เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเจ้ายูโรคนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ ironmanzing นะผมนะแบบจะมาเป็นเด็กแว้นหนึ่งวันอะไรแบบเนี้ยเออนะครับผมโอ้ยแรงจัดแรงจัดโอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปท้าแข่งหน่อยดีกว่าวะแม่งเอ้ยโอ้ยอย่างลั่นครับอย่างลั่นคนอย่างเยอะแต่ทำลูกก่อนเราเดี๋ยวเราไม่ไหวนะเราต้องทำลูกก่อนลูกหกว่ะมาเสียงไม่เล้าใจเลยว่ะคันนี้แม่งไม่ได้ลงเสียงได้ไงเยสเยสเยสแรงจัดรอแดกเลยแล้วกันดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมแดกให้ดูไอ้คนเนี้ยแม่งเรียบร้อยแดกแค่นั้นแหละเอ้ยรถใครอ่ะเย้ยทำกูเสียจังหวะชิวๆอ่ะครับน้องๆอืมดูดูแดกนี่อีกเนี่ยแดกนี่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวชิวครับเพื่อนๆครับไหวชิวไหวชิวอ่ะครับรอรอบครับเราอ่ะโอ้ออกตัวยกล้อทุกคนโอ้ยเป็นไงอ่ะออกตัวยกล้อแล้วอะครับแรงจัดมันบีบครบสามทีมันไม่ออกกันอ่ะผมออกก่อนแม่งเลยเออเราไม่ได้ลงมอดเราเอ้ยเราไม่ได้ลงไม้ด้วยนะครับผมไหวชิวไหวชิวไหวชิวไปเด้อเบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อยก็แดกหมดอะพวกเนี้ยไม่ไหวหรอก <laughs> ไอ้เอ้ยเมื่อไหร่มันจะออกกันวะ มันไม่ออกกันอ่ะเออ โอ้ย เฮ้ยลืมดูทาง มาเด้ แม่งออกก่อนด้วยออกก่อนก็มา ไปเด้อไม่รอเด้อ เฮ้ยไฟท้ายไม่ได้เห็นเห็นไฟท้ายไม่ได้เห็นไฟท้ายไม่ได้ไฟไฟท้ายสีอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอ้ยวาร์ปจัดวาร์ปจัด อะไรของมันเนี่ย วาร์ปจัดวาร์ปจัดอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรของมันวะ อย่างวาร์ปเลย นี่ออกตัวยกล้ออ่ะ ยกเลี้ยงยกเลี้ยงยกเลี้ยงเนี่ยยกเลี้ยงยกเลี้ยงเป็นไงอ่ะโอ้โหสุดเปล่า เยส ดูปลายท่อยั้งใหญ่ โอ้ยแวะปั๊มหน่อยละกัน เชดโอ้โหปั๊มแม่งหัวใจอย่างเยอะอ่ะ โอ้โหรวยรวยรวยตายอ่ะแม่งเอ้ย เย็ดเป็ด แม่งเอ้ยท้อเลยว่ะ แม่งเอ้ย ต้องขยับให้ด้วยไหมเนี่ยแม่ง โอ้ย โหยกยาวจัด เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไม่ตายอยู่แล้ว เอาละครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เออ ก็แบบกลับมาเล่นในรอบเดือน ไม่ถึงเดือนหรอก มันเหงาไง ไม่ได้เล่นเลย จี ที เอ แซนอะไรแบบเนี้ย ก็นั่นแหละครับ ใครรอซูเปอร์มาร์เก็ตก็เดี๋ยวลงให้นะครับ วันอังคารนะครับ รอชมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม จุ๊บมั่ว